สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
จ้า
กดให้แน่
เป็นจั่งใดน้อโอปัว
พระธุดงค์เน้นให้คักแท้ค่ะ
ไหน นี่ฮะ
ครับ
เพิ่นมีมีตัวเน้นบ่จ้ามื้อนี้
ตัวเน้นมีครับผมวันนี้มีตัวเน้นคือ
เน้นพิเศษ
หลังจากที่ก็ได้สร้างลานพญานาคนะครับเนาะสร้างบุกเบิกอะไรกันไปนะครับผม
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยใกล้วันละ <laughs> ใกล้วันหลังจากที่เมื่อวานนะครับ พระอาจารย์ก็ปล่อยแนวทางเลขล่างมาให้นะครับ ผมเลขล่างมานะครับ แล้วทีนี้พอตกเย็นก็คือว่าได้มาสวดมนต์อะไรกันอยู่ที่นี่เนาะก็เลยได้พูดคุยกับพระอาจารย์พระอาจารย์
อืม
คือผมก็สร้างลานพญานาคเนี่ยก็ใช้เงินตัวเองเนี่ยหมดไปเยอะแล้วนะฮะหมดไปเกือบแสนแล้วนะครับ
อืมเป็นเจ้าภาพผู้เดียว
ก็เลย เป็นเจ้าภาพนะครับ ผมว่างวดนี้ผมมั่นใจว่าผมน่าจะถูกนะเพราะผมหมดไปเยอะแล้ว
โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดนำปู่ก็ได้ขึ้นนั่นล่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าสังเกตดูถ้าถ้าเกิดมาทำกับปู่แล้ว
ถูกเลขอยู่ดอกเจ้า
มันจะถูกนะฮะ อันนี้ก็เลยขอพระอาจารย์
เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ
<coughs> ใช่ขอบุญ
คันว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังสิถูกเลข
ใช่ก็เลยขอบุญบารมีพระอาจารย์ด้วยนะครับ ผมขอเน้นให้หน่อยนะฮะ
อืม
เน้นให้หน่อยว่า
สิจัดหนัก
บนตัวไหน แต่บนเพิ่นให้อะหางเดียวอยู่แล้วล่ะสามตัว แต่จะขอแบบสองตัวด้วยที่เน้นๆนะครับ
บนตัวไหนนะคะสามตัวน่ะตัวไหนนะ
บนห้าศูนย์สี่ครับผม
ห้าศูนย์สี่
<coughs> ครับ แล้วก็ทีนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลยว่าโทรไปหาคุณยาย คุณยายที่ว่าซื้อตัวละแสนนะครับ
อืม
ว่าคุณยายได้ตัวเดียวกันไหม เพื่อความมั่นใจ
หนักตัวไหนยายว่าสิ
<laughs> เอาตรงๆนะเอาตรงๆเลยคือ พระอาจารย์บอกแล้ว
ยาย ยายนี่เป็นลูกศิษย์เพิ่นบ่
เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิท่านครับผมว่า
โอ้ที่เพิ่นซื้อตัวละแสน
ใช่ ก็เลยถามเพื่อความมั่นใจเลยดีกว่าก็คือว่าเอาแบบชัดเจนเลยนะ
อืม ค่ะว่าเพิ่นซื้อตัวใด
ว่า ตรงกันไหม <laughs> ปรากฏว่าตรงกันครับ ตรงกันทั้งสี่ตัวเลยนะฮะแต่ของคุณยายจะมีเน้นขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์คือแยกบนแยกล่างให้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ทุนน้อยนะครับผม
อืมแล้วก็เน้นเน้นมาเลยเห็นบ่ค่ะเน้น
อืม ตอนแรกก็กลัวพระอาจารย์จะว่าเนาะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราขอไปคิดว่าขอส่วนตัวอย่างเงี้ยก็เลยขอพระอาจารย์พระอาจารย์ผมอยากจะขอไปแบ่งปัน เอฟ ซี ได้ไหมนะครับ เพราะว่าก็เหมือนว่าเราลงเรือลำเลียวกันแล้วนะฮะก็เลยพระอาจารย์บอกเอาแล้วแล้วแต่โยมก็ได้
อืม อืม
นะครับ ก็เลยขอชุดเน้นนะครับ ขอเน้นๆว่าพระอาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ไปถามคุณแม่ คุณแม่เน้นตัวไหน คุณแม่บอกว่าท่านบอกให้เน้นตัวนี้นะครับ คุณแม่ก็ไปซื้อร้อยใบ
ยกให้เบิ่งแหน่
นะครับ ไปซื้อมาแล้วร้อยใบนะฮะในวงกลมนะครับผมเหมาลอตเตอรี่นะครับผมร้อยใบแล้วนะฮะศูนย์ห้ากับสี่เก้า
รอยเขียนมาแน่โอปอว่าเห็น
ศูนย์ห้ากับสี่เก้านะครับ
คือชุดเน้น
ครับผมส่วนหนึ่งห้านี่คุณแม่บอกว่าจากศูนย์ห้าแม่ก็ขึ้นเป็นหนึ่งห้านะครับสี่หกมาจากไหนสี่หกก็คือกลับหัวนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม
ค่ะ ขอบคุณโอปอ
ครับ โอเคเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับผม
โอปอจัดไปค่ะงวดนี้
จัดแล้วครับผม
จัดหนักเลย
กำลังจะไป ตั้งกล้องแทบไม่ทัน
<laughs> กำลังสิไป
กำลังจะไปครับนี่ ยังไม่ได้จัดเลย เบิกทรัพย์ตั้งกล้องใส่ผมก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะไปซื้อก่อนแล้วค่อยมาบอก
<laughs> ออกก่อนแม่นบ่ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยบอกก่อนค่อยไปซื้อ
บอกก่อน บอกก่อน
ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เอา
ต้องหาให้ได้เนาะค่ะ
ดูนะครับ
นี่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง สำหรับพระธุดงค์ตัวละแสน แล้วก็ลูกศิษย์คุณแม่ที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ เพิ่นเน้นให้ตัวนี้ ซื้อแล้วสี่เก้าร้อยใบ
เพิ่นเพิ่นซื้อขึ้นครับ จากศูนย์ห้าเป็นหนึ่งห้า
อืม ค่ะเพิ่นขึ้นให้
ท่านก็เลยบอกมา ก็เลยเอามาลงไว้เผื่อเผื่อเผื่อมา
เพื่อมา
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ
เพิ่นจัดหนักแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงกันกับที่พระอาจารย์ให้มา
ครับ
แล้วก็เป็นชุดเน้น
<laughs> ใช่
เดี๋ยวแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้
ครับผม
บ่มีเพิ่มแล้วเนาะค่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีเพิ่มครับ
ตัวตัวไหนครับที่คุณแม่จัดมาร้อยกว่าใบครับ
อยู่ไหนนะ
โอ้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่เก้า
นี่นี่นี่ท่านนี่
สี่เก้า
ใช่เพราะว่าท่านสองตัวล่างอ่ะ
เก้า โอ้สองตัวล่างนะครับครับผม
ใช่ลอตเตอรี่ต้องนี่ต้องล่างอย่างเดียวแกว่า แต่ว่าแกเอาตัวนี้ด้วย
ได้ข่าวว่าคุณแม่นี่จัดมาตัวละแสนเลยใช่ไหม
ตัวละแสนหรือถูกถูกแสนไม่รู้นะอันนี้นะ
เอาลงก่อนก็ได้
แต่ แต่แต่ว่าสำหรับผมมันคือถูกแสน
สำหรับเรา
<laughs> ไม่มีเงินไปซื้อตัวละแสน
ไม่แน่นะครับที่ไปที่มา
ครับ
อ่ะ
พระธุดงค์ตัวละแสน
เราถือหลายงวดแล้วเนาะ
ก็ไม่แน่เนาะไม่รู้แล้วก็คือว่าตัวละแสนก็ตัวแสนตามคุณแม่ไปแล้ว
ได้น่ะ
<laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าลูกลูกศิษย์พระอาจารย์นี่คือได้กับเพิ่นน่ะตลอดแม่นบ่ค่ะ
ได้ตลอดครับ
อืม
เก้างวดก็เก้างวดเลย เมื่อกี้ งวดเมื่อกี้สามงวดก็สามงวดนะครับผมงวดนี้งวดที่สี่นะครับ
อืม หลังจากที่เอามาเปิดสถิติใหม่
ครับผมสถิติใหม่สามารถไปดูในย้อนหลังได้นะครับ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ตัวเน้นโอ้ถ้าตัวเน้นนี่ก็คือว่า โอ้สบายเลยห้าเจ็ด
โอ้สบาย
ครับ ออกศูนย์เก้าเสียดาย
คลิปไป
นะ
เต็มบ่
ยิบ
คลิปเต็มครับผม
เอาเอากดว่า ไม่
ค่ะ ตอนนี้ก็
ก็เสียงดัง
โอปอกำลังจะไปหาซื้อตัวนี้เนาะค่ะ
เสียงดัง
ครับ
เจอตั้งกล้องดักค่ะ พอดี
กำลังจะไปอาบซื้อตอนนี้เนาะ
<laughs>
เจอดักก่อน
เจอดักก่อนค่ะโบกเลย
เออหน้าเอ๋อเลยครับตอนนี้
โอ้โดนโดนจับโจรเลย
จู่โจม
ใช่
จู่โจมพระธุดงค์
ตัวเสียงดังจะเปล่ารอพี่น้องมาเนี่ย เพิ่นซ้อมรถได้พอดีเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียง เสียง เสียงมันดังเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวเสียงมันดัง
อืม
เดี๋ยวรอก่อน
จะจะตอบไปก่อนก็ได้
มันไม่ได้ยิน
stop ไว้ก่อน
เอฟซีด่าอยู่เลย
บ่ฝันบ่เอาเลขมาเสี่ยงหันฝันบ่
ฝัน
อือ
ฝันอยู่ครับ
อืมจิ
ตรงกันอีกบ่ค่ะ
ฝัน
อ่ะ
เพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งโอปอกับฝันตรงกันเด้กับของเพิ่นน่ะ
ครับ ฝัน ฝันอยู่เมื่อคืน เมื่อคืนฝันอยู่นะครับ ฝัน ฝัน ฝันยังไงไม่รู้
คือหัวขวนบาดนี่ฝัน
<chuckles>
จำได้แน่บ่ได้ติ
จังไดเนาะบาดนี้
ฝัน
ฝันแบบใดคะคือเป็นตาหัวขวนจั่งซั้น
คือหัวขวนพี่น้อง
ฮะ
ฝันบ่ดีป่ะเนี่ย
จำได้จำได้ จำได้ครับ
บ่ได้ก็บ่ได้
มันทะลึ่ง มันไม่ มันไม่ทะลึ่งเนาะ
มันบ่ทะลึ่งดอกเว้าโลดค่ะมันตรง
ฝันได้ดูดนมไหม
อืม
โอ้
โอ้
น้องกังนี่บ่
ฮะ
นมกล่องหรือนมจากเต้า
นมจากเต้า
นมจากเต้า
ไม่ ดูดเต้าเดียวทีนี้
มีจักเต้าบาดที่นี่อยู่เรือน
เออ เออ
สองเก้า
อย่าหัวเราะสิ
นี่หา โอ้เจ้าคือฝันอุบาท
สมพ่อ
เออ ก็ยังว่า
ถึงว่าเราโอปอไปหยังก็หัวเราะ
ดูดเอ้า ดูด
นอนฝันเอา
แม่นแม่นนี่นี่
เดี๋ยว มันแปลว่าอะไรพ่อ ดูดตับตับตับอยู่
ได้นอนฝันเอา แปลว่าหยังตีแล้วพอรัด
หาซี่แล้ว
แบบกินนมอ่ะ กินนมอ่ะ
พอรัดมาตีแล้ว
มันมันตีว่ายังไง
แล้วหัวเราะ
แต่ละคนเนี่ยหัวเราะ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะ ผม
อืม
มัน มันไม่ใช่คำหยาบเนาะ คือว่าอันนี้เราความฝันเนาะ
แม่นๆ ฝัน
เออ ฝันกินนมไหม
แสดงว่าบ่ได้กินเด้ความเป็นจริงนี่จั่งไปฝันกิน
ผมก็ว่างั้นแหละ
แม่น
ฝันกินฝันอยาก
แม่นบ่ได้กิน
อืม
ถึงว่ามื้อเช้าสิพาเมียไปโรงเรียน <laughs> บัดได้ฝันเนาะค่ะ
ฝัน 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 เอ้า จะแปลจะแปลเป็นอะไร
พอรัดมาตีอยู่มาพี่มาพี่เจ้า
ไม่
ห้วยปลา
ตีด้วย
ได้เลยเนาะบ่เคยเรียน
กะแปดนั่นแหล้ว นมกะศูนย์
อ่า
สิบ่อัน
ปากแปดนมศูนย์ผู้หญิง
สิบ่มาหนึ่งบ่
อืม
สี่นั่นแหล้วแต่ท้ายเจ๊ดำตีเด้อ
เออ หนึ่งสี่
หนึ่งคือ
สี่แปดศูนย์เท่านั้นแหล้ว
อ้วนฝันอ้วน
สี่แปดศูนย์
อืม หรือว่าศูนย์แปดสี่ก็ได้
อืม
อ๋อเจ้าคือตีได้หลายตัวเถอะ
ดูตับตับตับอยู่
เอาดูดแม่ปากกะแปดแหม่
เอาเอามาฟังพระอาจารย์ดีกว่า ไม่ต้องเอาความฝันผมหรอก
<laughs>
มันดูทะลึ่งทะลึ่งยังไงไม่รู้
บ่บ่บ่ เลขเขาแล้วแบบนี้นะ
ได้เข้าแล้ว
ใช่ไหมเลขเข้าแล้วใช่ไหม
เอาระยะว่า
กินแล้ว
แม่น
บ่เรียน
โอ
คันว่าได้กิน
เข้า
้
นุ่มเนี่ย
แล้วแล้ว
ฝันว่าได้กินนุ่มนี่แสดงว่าเลขเข้าเออ
เลขเขาแล้ว
แม่น
เลขเข้าแล้วใช่ไหม
แม่น
ได้กินแล้วได้นะ
ดูตับตับตับอยู่
โอ้ยดูดตับๆปานนั้นเนาะ
อืม
เข้าไม่เข้าจะไป
อันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ อันนี้เป็นความฝันเนาะ
แล้วสิได้โอปอบาทนี่ดาวยกเลขแค่บัดนี้
เออ มันก็แบบหาคิดหลายบอกว่าอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่เด้อ
ได้แล้ว
<laughs> ฝันแบบนี้เลขเข้ากับพี่น้อง
เอออันนี้เลขพระธุดงค์ครับ
อืม
เลขพระธุดงค์
ข่อยว่าคอม
เอานี่เด้สี่หกกันนี่ผู้ชายน้ำหา
พระธุดงค์เข้าวน
ข่อยว่าคอมเมนต์หลายแท้บัดนี้
น้ำหกเนาะ อืม
อ่า มันแปลว่าอะไรครับ ดูดข้างเดียว
เอากระจิ้มหานตัว
สิบห้าเนี่ยนั่นเนี่ย
นั่น
ฮะ สิบห้าบอกว่า
สิบห้าเนี่ย
ดูดนมเนี่ยนะ สิบห้าเนี่ย
เออนั่นแหละ
อืม
ดูอย่างเดียวกันดูสองมันจะเป็นสองสองแม่นละ
ว่า
จิ้มหาบ่พ่อ
ดูดข้างเดียวเลยพ่อ
มาแม่นแม่นสิบห้า
ดูดข้างซ้าย
เออ
นั่นจำแม่นอีกต่างหาก
ได้บ่กลัวก็
เออว่าประจำบ่ได้คือจำแม่นแท้
นั่นดีเดียว
ได้จับบ่ได้จับขวดนมบ่
จำไม่ได้
บอ
ได้จับขวดนมบ่
บอ
ยัง
บ่
ปานเด็กน้อยเลย
มาพี่นะแม่ ยังมาพี่นะ
เออ
ตัวไหนครับที่ว่าเสียปอจะไปซื้อเมื่อกี้นี่
บ่สิบห้ากับสิบสี่
ฮะ
แม่นบ่พลัน
ตัวไหนครับที่ว่าจะไปอักซื้อเมื่อกี้นี่
เขาบอกหนึ่งห้าสงสัยจะไปเน้นตัวนี้แล้วนะ
สิบห้า
ดูดนมเนี่ย
<laughs>
สิบห้าสิบสี่พลันว่า
สิบห้าสิบสี่ลงล่างเลย
สิบห้า โอ้ โอ้ สิบห้า สิบสี่ก็เสร็จผมแล้วสิบสี่
แม่น แม่น
อืม
โอ้ ถ้าเกิดดูดนมนี่สิบห้าบอกว่า
นมก็เป็นหนึ่งผู้
อ่า
อืม
หญิงเป็นสี่
โอ้ เอาเลขพระธุดงค์เลยครับผม
หนึ่งสี่
ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมดูดนมข้างเดียวนะฮะ
อืม
อยู่เรื่องเดียว
ไหนก็พี่เลี้ยง
อืม เนาะ
มา มาค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับ เอฟซีเป็นความฝันเนาะ
หันมันเนี่ย
เว้าเว้าความฝันเนาะค่ะ
ปล่อยเอียงมาเนี่ย
แต่ตามหลักแล้วถ้าเราเสี่ยงเลขตัวนี้
เพิ่นเที่ยงละฝัน
คือว่าโอปอเสี่ยงเลขของพระธุดงค์
ครับ
เออ แล้วเพิ่น
เลยไปฝันว่าได้ดูดนม
เพิ่นฝัน
ได้กินนม
ให้ตีซอยกันเนาะ
แม่น
ได้กินได้ดูดนม
ค่ะเนาะ
ก็แสดงว่าเลขที่โอปอเอาไปเสี่ยงนี่เข้าแล้วเนาะค่ะ
อา เข้าแล้วใช่ไหมครับ
เอามาจังปีแน่บ่เห็นบัด
หรือว่าผู้ใดสิตีความฝันของโอปอก็แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะสิตีเป็นตัวใด
อืมดูดนมข้างเดียวนะครับ
แต่
แม่น
ข้างเดียว
ว่าอันนี้นะเป็นชุดเน้น
ชุดเน้น
ของพระธุดงค์หรือสิมีหนึ่งบ่เง
เออ หันมาทางนี้จักหน่อยแหน่
หรือสิมีหนึ่งบ่
จืดหยุดจึก
ก็ไม่แน่นะคะ
เออ
เอฟ ซีอาจจะมีหนึ่งก็ได้นะคะงวดนี้
เอาค่ะ
อ๋อ
เนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เป็นแนวทางนะคะ
ครับ อันนี้เป็นชุดของพระอาจารย์ที่เน้นมาให้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เลขของคุณแม่นะครับคุณแม่ก็ให้มา
เป็นแนวทาง
หนึ่งห้า นะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ตัวละแสนของท่านแหละครับผม ให้มานะครับ มีศูนย์ พระอาจารย์ให้มา ศูนย์ห้า คุณแม่ก็ซื้อขึ้นด้วยเป็น หนึ่งห้านะครับ
หันมาทั้งพี่น้ำแนวบัดบ้านเห็นเลย
ก็เลยมาแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
เออเก็บไว้จดไว้เด้อค่ะเอียงมาอีกนะ
เอาค่ะ
ครับ